สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ต่อจากวิดีโอที่หนึ่งนะคะนักเรียนได้เรียนรู้นะคะพอจะได้รู้จักพอจะสามารถที่จะแยกแยะออกแล้วอันนี้นักเรียนจะต้องอ่านไปพร้อมกับครูนะคะเพื่อให้มันชินเพื่อให้เราสามารถที่จะแยกคำได้ เมื่อสักครู่นี้นะคะเขาอธิบายให้นักเรียนฟังแล้วว่า คำภาษาต่างประเทศมันหมายถึงอะไร นะคะก็คือภาษาที่เราไปยืมเขามาใช้จนที่เราคิดว่ามันเป็นภาษาของเราเป็นภาษาไทยของเราแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ทั้งหมด นะคะเรามาอ่านแล้วเรามาแยกไปพร้อมกับคุณครูเลย นะคะมาอ่านแล้วมาแยกไปพร้อมกับครูอ่านตามครูเพื่อให้มันชินปาก นะคะเพื่อให้มันชินปากเพื่อให้เราได้ยินนะคะให้หูเราได้ยินสมองมันก็จะได้จำว่าอ๋อคำนี้มันคือเขมรนะเพื่อจะได้มีคำที่จะใช้เวลานักเรียนเจอข้อสอบเจอคำพวกนี้นักเรียนจะได้รู้ว่าอ๋อนี่มันคือเขมรอ๋อนี่มันคือภาษาจีนภาษาอังกฤษและบาลีสันสกฤต นะคะอ่ะไปพร้อมกับครูเลยนะคะเป็นแบบฝึกการแยกคำที่มาจากภาษาต่างประเทศอ่าคำที่หนึ่ง กระบือเป็นภาษาอะไรคะเขมรแสดงเขมรกำแพงเขมรอ่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ชัดเจนอยู่แล้วมีเสียง S เปอร์เซ็นต์นะคะเป็นภาษาอังกฤษเทนนิสภาษาอังกฤษ โควต้าภาษาอังกฤษปัจจัยบาลีสวัสดีสันสกฤตวิเศษภาษาสันสกฤตค่ะอ้าวแผ่นต่อไปนะคะ เบนซินภาษาอังกฤษปัจจัยภาษาบาลีบาปภาษาบาลีปัญญาภาษาบาลีสวัสดีภาษาสันสกฤตปฏิกูลภาษาบาลีมนุษย์ มนุษย์ มนุษย์ภาษาอะไรคะสันสกฤตวิเศษภาษาสันสกฤตจับชายภาษาจีนค่ะนะคะ บัตรต่อไป สวิตช์สวิตช์ไฟนะคะสวิตช์ ภาษาอังกฤษทีมนะทีมฟุตบอลทีมอะไรอย่างนี้ภาษาอังกฤษฟรีภาษาอังกฤษเทนนิสภาษาอังกฤษเปอร์เซ็นต์ภาษาอังกฤษ เฟสภาษาอังกฤษเต้าหู้ เต้าหู้ ภาษาจีนถูกต้องค่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บพวกนี้ภาษาอะไรคะภาษาจีนนะบะหมี่ภาษาจีน โคต้าภาษาอังกฤษ ราชราษฎรน่ะนะคะ ภาษาสันสกฤต เช็คภาษาอังกฤษ การ์ตูนชัดเจนเลยอันนี้ภาษาอังกฤษ ปุ๋ย ภาษาจีน บะจาง ภาษาจีน เบรกเบรกภาษาอังกฤษเบรกนะคะ กัปตัน ภาษาอังกฤษค่ะ คลินิก ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษนักเรียนจะเจอเยอะป ห้าจะเจอไทย เอยจะเจอจีน เจออังกฤษ นะคะ เยอะเขมรสามอย่างเนี่ยเจอเยอะ บาลีสันสกฤตนักเรียนจะไม่ค่อยเจอในป ห้าหรอกนะคะแต่ครูทรายสอนอันนี้ไว้เลยนะคะ จะไม่ค่อยเจอในป ห้านะ จะเจอในป หกกับมัธยม เยอะบาลีสันสกฤตเนี่ยนะคะ เจอยิ่งเจอยิ่งตอนมัธยมเนี่ย จะเจอเยอะมากนะคะ ครูก็จะสอนรายละเอียดแบบเฉพาะบาลีสันสกฤตโดยเฉพาะเลย นะคะ รูปภาษาบาลี สบาย ภาษาบาลี ปฏิเสธ ภาษาบาลี มงคล ภาษาบาลี มิจฉาชีพ ภาษาบาลี พยากรณ์ ภาษาบาลี ยี่ห้อ ภาษาจีน สนทนา ภาษาบาลี โอเลี้ยง ภาษาจีน เต้าเจี้ยว ภาษาจีน ขึ้นฉ่าย ภาษาจีน บวช ภาษาเขมร จำเลย ภาษาเขมร บรรลัย ภาษาเขมร เสบียง ภาษาเขมร สำราญ สำราญ แปลว่าสนุกสนานนะคะ สำราญ ภาษาเขมร สบาย ภาษาเขมร กำแพง ภาษาเขมร อ่า อันนี้ซ้ำละ นะคะ อ้าว มา ก๋วยจั๊บ ภาษาจีน เฉาก๊วย ภาษาจีน บ๊วย ภาษาจีน จับชาย ภาษาจีน บวช ภาษาเขมร ขึ้นชาย ภาษาจีน เต้าเจี้ยว ภาษาจีน ถนน ภาษาเขมร เข่ง ภาษาจีน อ้าว รถ ภาษาบาลี มงคล ภาษาบาลี มิจฉาชีพ ภาษาบาลี ปฏิเสธ ภาษาบาลี ปราชญ์ ภาษาสันสกฤต สนทนา ภาษาบาลี ศีรษะ ศีรษะหมายถึงหัวเนี่ยนะคะ ภาษาสันสกฤต โฆษณา ภาษาสันสกฤต ศึกษา ศึกษาแปลว่าการเรียนรู้นะคะ การเรียนหนังสือ การเรียนรู้คือการศึกษา ภาษาสันสกฤต การภาษาบาลี เทนนิสภาษาอังกฤษ พัฒนาภาษาบาลี มัจฉา มัจฉาที่แปลว่าปลานะลูก ภาษาบาลีค่ะ ฟุตบอล ภาษาอังกฤษ สุก ภาษาบาลี สนุกเกอร์ ภาษาอังกฤษ บะจาง ภาษาจีน แฟลช แฟลชก็คือแสงที่ออกจากโทรศัพท์ ออกจากกล้องนะคะ ภาษาอังกฤษ อ่า วิตามิน ภาษาอังกฤษ โอ้เยอะแยะมากเลย เค้ก ภาษาอังกฤษ เข่ง ภาษาจีน คอมพิวเตอร์ ภาษาอังกฤษ ยี่ห้อ ภาษาจีน ไอศครีมนะเรียบแป๊บๆเลยนะเรียบไอศครีมนะ ภาษาอังกฤษ โอเลี้ยง ภาษาจีน เต้าหู้ ภาษาจีนค่ะ ซาลาเปา ชัดเจนเลย ภาษาจีนนะคะ เกม ภาษาอังกฤษค่ะ โปรตีน ภาษาอังกฤษค่ะ กราฟ ภาษาอังกฤษค่ะ พะโล้ ภาษาจีนค่ะ ก๋วยจั๊บ ภาษาจีนค่ะ บะหมี่ ภาษาจีนค่ะ เค้ก ภาษาอังกฤษ วิตามิน ภาษาอังกฤษ ไอศกรีม ภาษาอังกฤษ อ่า ข่าวนี้เด็กๆทำอย่างไร นักเรียนลองหาคำครูไม่ยากนะคะ ไม่ยาก หาคำที่มาจากภาษาจีน อ่า ที่อาจจะยังไม่มี ที่ครูทรายอ่านไปสักครู่นี้ยังไม่มี ลองดูซิ หาแค่สองอย่าง ขอแค่จีนกับอังกฤษ อย่างละห้า จีนห้า อังกฤษห้า อ้าว เดี๋ยวครูทรายเขียนให้นะ จีน อ่า ภาษาจีนนะ เด็กๆนะ ขอภาษาจีน นักเรียนทำแบบตารางเลยนะคะ จีนกับอังกฤษเยอะมาก อังกฤษอะ กีตงกีตาร์อะไรเพียบเลย กีฬาหลายอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษ ชอล์กก็เป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวครูทรายแอบกระซิบนักเรียนไม่ได้ยินใช่ไหม <laughs> อ่า ภาษาอังกฤษนะคะ อืม จีน นักเรียนก็หามาห้าคำที่เป็นภาษาจีนนะ หามาสักห้าคำนะ อังกฤษก็หามาห้าคำเหมือนกันนะคะ จีนห้า อังกฤษห้านะคะ เอาแค่อย่างละห้า พยายามอย่าให้มันตรงกับที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่ โอ้เยอะมากเลยนะนะคะ แต่นักเรียนเชื่อครูเถอะว่ามันเยอะ จีนกับอังกฤษเนี่ยที่เราเอามาเขามาใช้เนี่ย เยอะ ลอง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 หาดูนะคะ นักเรียนจะไปหาใน Google นักเรียนจะไปสอบถามใคร จะเปิดหาในหนังสือได้หมดนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลยนะครูทรายบอกแนวทางให้นักเรียนดูวิดีโอให้ถูกนะ ดูวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอที่สอง นะคะไปดูวิดีโอสอนนะคะเป็นวิดีโอแรก วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่สองแล้วถึงจะสามารถทำแบบฝึกได้ โอเคนะคะเด็กๆทำในสมุดอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลทุกใบนักเรียนฟังนะ ทุกใบทุกวิชาทำเหมือนกันเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่บรรทัดแรกของสมุดบรรทัดแรกของกระดาษในสมุดนะคะต่อให้มันเป็นเรื่องเดียวกันครูขามันเป็นเป็นเป็นวิชาเดียวกันหนูเขียนไปแล้วทีนึงเปลี่ยนหน้าใหม่เปลี่ยนแผ่นใหม่นักเรียนก็ต้องบรรทัดแรกนักเรียนก็ต้องเขียนเพราะเวลาเราถ่ายรูปมันจะติดได้ติดชื่อเราไปตลอดนะคะครูก็จะได้รู้เอาแผ่นนี้ของเด็กคนนี้นะโอเคนะเด็กๆนะคะเดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายค่ะ